พาทุกคนไประเบิดไอเดียปั้นเซรามิกกันแบบจุใจแบบไม่จำกัดดินไม่จำกัดเวลาจะปั้นกี่ชิ้นก็ได้ ที่ย่านสายไหมในงบไม่ถึงพัน กับร้านลับๆที่น่ารักแถมเป็น pet friendly ด้วย ใครปั้นไม่เป็นก็ไม่ต้องกลัว ที่นี่มีครูคอยแนะนำทุกขั้นตอนเลย ก่อนจะปั้นก็ต้องร่างแบบกันหน่อย ตรงนี้เป็นอิสระของเราเลย อยากปั้นอะไรก็ได้ จากนั้นก็นวดดินให้คลายตัว แล้วไปขึ้นแป้นหมุนไฟฟ้ากันเลย ขั้นตอนนี้สนุกมาก มือต้องนิ่งสุดๆ ต้องต่อสู้กับดิน เสร็จจากแป้นหมุนแล้วก็มาทำหูแก้วกันต่อ ขั้นตอนนี้คือลุ้นที่สุดกลัวหูแก้วขาดมาก ระหว่างทำก็ไม่ต้องกลัวหิวน้ำที่นี่มีคราฟต์โซดาจากเชียงใหม่ สั่งมาจิบชิวๆได้ มีให้เลือกหลายรส นี่เลือกมาสองรส เก๊กฮวยโซดากับ Netflix เป็นรสชาติป๊อปคอร์นคาราเมลโซดา คือแปลกมากแต่อร่อย รอจนดินแห้งก็ลงสีแก้วเป็นสีชมพู เอ แต่มันดูโล่งๆไปหน่อย ใส่คาปิบาร่าเพิ่ม อุ้ยน่ารักมาก เสร็จแล้วก็รอเผาอีกประมาณเดือนหนึ่งก็ได้น้องกลับบ้านแล้วค่ะ พิกัดที่ wanisclayhouse เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่ม